And when a cowboy says women, he means two different kinds. There's the real kind, and then there's the kind in his mind. And the real kind is a mystery that he can't understand. But the mind kind he knows like
จุงนั้นเสื้อสี เสื้อยืดสี ขาวพื้นแล้วก็สีน้ำตาลคาด ขวางลำตัว เป็นของ ผู้ใหญ่ประมาลีฟาร์ม
ผู้ใหญ่จุ๋ม
ผู้ใหญ่ประมาลีฟาร์ม
ผู้ใหญ่จุ๋มผู้ใหญ่จุ๋ม
ผู้ใหญ่จุ๋มอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับจุงไปเลยนะฮะอายุเกิดวันเดียวกับโซเฟียตัวหมายเลข 3เลยนะฮะ เกิดวันเดียวเลยครับ22 มีนา 55 เช่นเดียวกันการโตก็สูสีเลยนะฮะลูกเจ้าสันแม่สร้อยทอง สายเลือดเขาบอกสายเลือดบราซิลสายเลือดมันน่าจะเอาพ่อมาเป็นสายเลือดนะพ่อก็คือสายเลือดเจ้าสันที่อยู่ในเต็นท์ตรงนู้นนะฮะ จากอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท ตัวสุดท้ายหงดำยกมือครับเจ้าของตัวนี้นะหงดำ ก็เป็นวัว พื้นดำนะฮะ จะถามว่าโบ๊ทไหม เพราะมองไม่รู้เลยว่าโบ๊ทไม่โบ๊ทนะฮะ อายุ6 เดือนไม่บอกวันเดือนปีเกิดอุบเข้าไว้
กรรมการท่านอย่าให้กันเพิ่งให้คะแนนนะฮะท่านต้องดูวัวเดินนะครับ ลุงตุ๋ยหมวดดาท่านดูวัวเดินนะฮะหางเขินไหมสีเขาเป็นยังไง ขาเขาเป๋ไหมขาเขาปัดไหม
ไปหาที่
นะครับเขายกไหมเพราะว่าเมื่อกี้น้องแก๊ปบอกแล้วว่าความสง่างาม
หมายเลข 5วันนี้เลย
เดี๋ยว อาจารย์นรีนั่นก่อนความสง่างามของวัวเนี่ยสำคัญนะฮะเขาเรียกว่าวัวยกหรือความสง่างามเนี่ยเจ้าของเป็นนะเจ้าของเป็นเขาพยายามดึงวัวอย่างเงี้ยถือเป็นเทคนิคและแท็กติกที่ดีอันนี้ผมไม่รู้จักเขานะแต่ผมพูดให้ฟังว่าถ้าท่านเล่นวัวได้อย่างเงี้ยต่อไปดีท่านขายวัวได้นะครับ วัวน้องๆผูกให้ตรงหลักผูกให้ตรงหลัก คือวัวรุ่นนี้เนี่ยผมพูดในภาพรวมว่าน่าเห็นใจนิดนึงมันยังเล็กเจ้าของก็เลยยังไม่ฝึก แต่ถ้าความเก่าเก่า
คุณต้องไปอยู่เบอร์ 6
เก่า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 เนี่ยน้องๆผูกให้ตรงหลักไม่
คุณอยู่เบอร์6 ถึง
ได้ เดี๋ยวกรรมการให้คะแนนผิดไม่ได้นะต้องเช็คก่อน
หลักนี่ดูหลัก
หลักหกหลักหก
โอเคหลัก6เลื่อนเบอร์มาใกล้ๆเลื่อนเบอร์ตุ๋ยเลื่อนเบอร์ไป เอาละครับตอนนี้ โค ทั้ง6ตัว อายุแรกเกิดถึง6 เดือนคืออายุไม่เกิน6 เดือนนั่นเองคละสีเลย ตอนนี้สีขาวจั๊วมีอยู่2สีขาวหมอกมีอยู่1สีอมแดงมีอยู่2และสีดำมี1เอาละคละกันแน่
เดี๋ยวอาจารย์โดลีหยุดนิดหนึ่ง หลังจากนี้เมื่อกรรมการก่อนอื่น